สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนเล็กในเมืองใหญ่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ท้องสนามหลวงนะคะ ดิฉันมินค่ะ
ดิฉันมิ้นค่ะ
ดิฉันดิวค่ะ
วันนี้เรามาทำรายการคะดิว
วันนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์ผู้ด้อยโอกาสกันค่ะ มาสัมภาษณ์ว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง เขาต้องการการพัฒนาอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักชีวิตของพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดิวนะคะ คุณลุง คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อประสิทธิ์ครับ
ค่ะ คุณลุงประสิทธิ์อายุเท่าไหร่คะ
อ๋อห้าสิบห้าแล้วหนู
ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณลุงทำงานอะไรมาคะ
อ๋อเคยเป็นรปภมาหนู
อ๋อค่ะ วันนี้คุณลุงทานข้าวยังคะ
ยังไม่ได้ทานเลยครับ
ทานเจไหมคะ
ก็ทานเหมือนกันนิดหน่อยครับ
วันวันนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ทำไมคุณลุงถึงมาอยู่ตรงนี้คะ
อ๋อมันตอนนี้ตอนนี้ลุงไปสมัครงานนะเขาไม่รับนะเพราะอายุมันเกินไงไปสมัครรปภเขาบอกว่าถ้ารับก็ประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าตอนนี้ลุงอายุเกินแล้วไม่รู้จะไปหาอาชีพทางไหนเนี่ยก็เลยมาทำแบบนี้
ค่ะ คุณลุงมีครอบครัวใช่ไหมคะ
มีแล้วจ้ะ
ภูมิลำเนาเดิมของคุณลุงอยู่ที่ไหนคะ บ้านเก่า
อ๋อบ้านเก่านี่คุณลุงมันคนลพบุรีนะอยู่สระแก้วครับ
ตอนนี้ความเป็นอยู่ของคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหมหรือว่า
ลำบากมากเลยหนูตอนนี้ลำแย่มากเลยว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองมันแย่ลงแย่ลงอ่ะเพราะตอนนี้ขายของไม่ได้มาสี่วันแล้วเนี่ยคุณลุงก็ต้องหาขอน้ำเขากินมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนิดหน่อย
คุณลุงคะ คุณลุงต้องการการช่วยเหลือจากรัฐมั่งไหมคะ
อยากให้เขามาช่วยเหลือเนี่ยดูแลพวกเราหน่อยแต่ตอนนี้เราแย่นะเพราะไม่รู้จะพึ่งไปหันหน้าไปหาใครอ่ะผมไม่รู้จะไปพึ่งใครพี่น้องก็มีก็มีแต่ตัวเขาก็ไม่ช่วยเราหรอก
ค่ะ อืม แล้วจากสังคมเนี่ย สังคมทั้งหมดเนี่ย คุณลุงต้องการได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้างคะ
อ๋อเรื่องหนึ่งนะที่อยู่อาศัยอะพอที่พักพิงอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้เรามีอาชีพที่ค้าขายสุจริต
ค่ะ
ไม่ไม่ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนอะไรเงี้ยเราก็สบายใจแล้ว
คุณลุงคะ คุณลุงอยากได้อะไรมาพัฒนาในชีวิตของคุณลุงบ้างคะ
อ๋อในใจคิดว่าอยากจะหมายถึงว่าขายสิขายของหรือไงหนู
ขายของความเป็นอยู่ที่อยู่
เออให้มันแบบไม่ต้องดีมากพอดีนิดหน่อยอะไรเงี้ยพอให้สภาพความเป็นอยู่เราดีขึ้นหน่อยนึง
อืมค่ะ
ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องมานั่งลำบากลำบนอะไรเงี้ยแบบว่าอยากให้มันมีขายของเป็นกิจลักษณะนะตั้งโต๊ะเล็กๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีอุปกรณ์นิดหน่อยแต่นี่เราไม่มีอะไรเลยเพราะไม่มีทุน เพราะจะไปหาขอใครก็ไม่ได้ไปกู้เขาก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาไม่ให้นะ
ค่ะ คุณลุงคะ คุณลุงอยากจะฝาก มีคำพูดอยากจะฝากถึงคนอื่นๆบ้างไหมคะ
อ๋อมีอย่างก็บอกให้เขาแบบว่า ให้ผู้ผู้ใหญ่นะที่เขาให้เขารับรู้หน่อยว่าตอนนี้พวกเราลำบากมากคนที่อยู่รากหญ้าเนี่ยลำบากเพราะมันถ้าจะกินยังไม่ยังไม่มีเลยทุกวันนี้นะมันก็พูดจริงๆเลยนะเพราะทุกวันนี้คนไม่มีเดินเพราะมองมาเนี่ยมีแต่ความว่างเปล่าคนเดินน้อยอ่ะ
ค่ะ สิ่งที่คุณลุงอยากจะบอกก็คืออยากให้รัฐอยากให้คนที่แบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้
รับผิดชอบหน่อยช่วยเหลือเราหน่อย
รับผิดชอบของคุณลุงใช่ไหมคะ อยากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เออ
ค่ะ
ให้เรามีอาชีพค้าขายหน่อยให้มันให้มันกระเตื้องขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะเพราะตอนนี้มันซบเซามากเลยเพราะอะไรคนไม่มีปัจจัยซื้อก็มีเยอะ
ค่ะ
ที่มีเงินเขาก็ไม่มาสนใจเราหรอกเขาดูหรือมาเดินผ่านๆไปนะเขาไม่มาสนใจเราพวกเราหรอก
ค่ะ หนูขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่ให้ความรู้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
แมวจ้ะ
ตอนนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เข้าห้าสิบเอ็ดปีจ้ะ
เข้าห้าสิบเอ็ดปีนะคะ ค่ะ คุณป้าอยู่แถวละแวกนี้มานานหรือยังคะคุณป้าคะ
ก็ แต่ก่อนอยู่แล้วก็ไปทำงานแล้วก็กลับมาอยู่ใหม่
แล้วคุณป้าใช้ชีวิตการอยู่ที่เนี่ย คุณป้ารู้สึกว่ามันขาดตกบกพร่องอะไรไงกับคุณป้าบ้างคะ
ที่อยู่จุดสนามหลวงนี่คือมันมีทั้งคนมีโอกาสและคนด้อยโอกาส
ค่ะ
คนที่มีโอกาสเขาเจอคนดีเขาก็พาไปในทางที่ดี คนด้อยโอกาสบางทีก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือ ยิ่งแบบยิ่งแย่แย่แย่ลงไปอีก
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ย คุณป้าต้องการให้หน่วยงานใดหรือว่าใครมาช่วยเหลือคุณป้าในด้านไหนบ้างคะ
คิดว่า ป้าได้รับความช่วยเหลือมาเยอะแล้ว แต่ตอนนี้ที่ป้าอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าลุงเขาขาดโอกาสเขาไม่มีคนช่วยเหลือ ป้าก็เลยเหมือนอยู่ดึงเงินไปดึงเงินมาช่วยกันตรงนี้ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ค่ะ แล้วหนูอยากจะขอถามคุณป้าสักนิดนึงนะคะว่า เออเวลาคุณป้ามาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เนี่ย คุณป้าได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง จากในสังคมไทยอะค่ะ เขาให้สิทธิ์อะไรคุณป้าทางไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ได้สิทธิ์บัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะคะ แต่ป้าป้าไม่รับสิทธิ์เพราะว่าสิทธิ์มันรับสิทธิ์อยู่แต่ว่ามันไกลไม่ค่อยได้ไปละไม่ไม่ค่อยได้ไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณป้าคิดว่าคุณป้าได้สิทธิ์เต็มที่หรือยังคะ กับสิ่งที่ ที่ทางที่แบบสังคมให้อะค่ะ คุณป้าคิดว่าคุณป้าได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
บางทีได้ไม่เท่าเทียมกันเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยมันมีปัญหาจุกจิกจุกจิก คือคนที่มีเงินน่ะเขาจะเข้าง่ายกว่าเรา ส่วนเราเนี่ยจะเหมือนกับพวกเศษเศษเดนเดนที่เข้าไปรักษาพยาบาล เขาก็ไม่ค่อยสนใจหนึ่งแล้วก็พูดจาไม่ดีกับเราหนึ่ง ค่ะ
ค่ะแล้วขอ ถามคุณป้าอีกว่าเอ่อคุณป้าเนี่ยเป็นคนจังหวัดไหนคะภูมิภูมิลำเนาเดิมของคุณป้าค่ะ
เดิมคุณป้าเป็นคนที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ เขตบางรักยานนาวา แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ย้ายไปซื้อบ้านที่นนท์แล้วก็ขายไปหมดแล้ว ก็ป้าก็เลยกลายเป็นคนไม่มีบ้านอยู่
ค่ะ
แล้วก็
แล้วแล้วจุดเริ่มต้นของคุณป้าที่ทำให้คุณป้ามาอยู่นะตรงเนี้ยค่ะมันเริ่มจากอะไรคะคุณป้าคุณป้าพอจะให้คำตอบหนูได้ไหมคะ
บอกว่ามันได้ขายของอิสระเป็นตัวของตัวเองง่ายขึ้น ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครให้เขามาจ้ำจี้จ้ำไชเรา บางครั้งเนี่ยเราไปทำงานบ้านทำอะไรให้เขาแล้วบางทีไปทำงานทั่วไปอ่ะมันอึดอัดก็ออกมา ออกมาไม่รู้จะไปไหนก็เออมานั่งขายของดีกว่าอิสระ อยากเดินไปไหนก็ได้
ค่ะ
อยากขายอะไรก็ได้ เลือกที่เราตามใจที่เราจะขายเนี่ยของเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าเคยทำงาน แต่ว่างานบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เขาจ้ำจี้จ้ำไชเขาไม่ดีกับเราอะว่าถ้าไปเป็นแม่บ้านเนี่ยนายจ้างสองคนผัวเมียดี แต่แม่ยายนายจ้างไม่ดีอย่างเงี้ยเขามานั่งเฝ้านั่งบ่นเรามากเราก็ไม่ไหว
ค่ะ
<laughs> เราก็เผ่นค่ะ
ค่ะแล้วแล้วคุณป้านี่ขายขายพระแบบนี้ทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ก็ บางวันก็เป็นขายเสื้อผ้าค่ะ บางทีพระเพ้อเนี่ยเอาขายแล้วก็รวมเป็นเงินได้สักสามสี่ร้อยก็ไปเหมาเสื้อผ้าที่ตลาดรังสิต
อืม
นะคะ เหมาเสื้อผ้าตรงตลาดรังสิตตลาดสองร้อยปี เป็นพวกกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ย ไปไปเหมาเขาบ้างไปซื้อเป็นตัวมาบ้าง อย่างซื้อมายี่สิบแล้วก็มาขายตัวละแปดสิบเขาต่อมาห้าหกสิบก็เอาละเราก็มีกำไรนิดหน่อย
ค่ะ
พอจากขายเสื้อผ้าหมดเราก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นพระ
ค่ะ
อ่า
แล้วแล้วขายดีไหมคะคุณป้า
โอ้ยวันหนึ่งขายยากจ้ะคนไม่ค่อยเดินไอ้ที่เดินก็ไม่ค่อยซื้อจ้ะ
อ๋อแล้วระหว่างเสื้อผ้ากับเป็นพระอย่างเงี้ยคุณป้าว่าอันไหนขายดีกว่ากันคะ
ถ้าบอกว่าเบากว่าคือพระเบากว่าค่ะ ถือไปไหนก็ง่าย แล้วก็ไปปล่อยง่ายขายง่ายไปตรงไหนก็ปล่อยได้
อืม
แต่เสื้อผ้าเนี่ยแบกไปทุกที่มันไม่ได้มันหนัก
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วเสื้อผ้านี่คุณป้าขายละแวกไหนคะ
ถ้าเป็นเสื้อผ้าจะต้องไปขายละแวกสามแยกเยาวราช
สามแยกเยาวราชแล้วตรงสามแยกเยาวราชนี่ที่ทางที่ขายนี่ดีไหมคะคุณป้า
มีค่ะริมถนนเช่นนี้แหละค่ะ
อ๋อแล้วเรามีการเก็บค่าเช่าที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ แต่ว่าเทศกิจเขาจะไม่ให้ขาย เพราะว่าถ้าขายได้แต่ริมในริมนอกเขาจะบอกให้เก็บ แต่เขาก็ไม่ได้มาจับอะไรก่อนนะคะ เขาจะมาบอกดีๆก่อน หรือว่าเทศกิจเขาจะมาเตือนพวกที่นั่งริมนอกอะว่าเออเก็บก่อนนะ เดี๋ยวจะมีรถมาเก็บมาไล่อะไรเงี้ย แต่ป้าส่วนป้านั่งริมในก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะหน้าตึกของคนจีนน่ะ
ค่ะ
คนจีนเขาอยู่กันเขามีหน้าตึกแล้วก็อาศัยหน้าตึกเขานั่ง
หน้าบ้านเงี้ย
การหน้าบ้านเขานั่งค่ะเขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ค่ะ คุณป้าคะแล้วสุดท้ายนี้คุณป้ามีข้อคิด อะไรที่อยากจะฝากถึงคนรุ่นหลังมั้งคะอยากอยากฝากอะไรให้เขาใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตยังไงให้เขามีแนวทางชีวิตยังไงที่เพื่อให้เขาจะได้ไม่ต้องมาแบบ ประสบปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนนะจ๊ะไม่ว่าจะรวยจะสูงสักแค่ไหนก็มีโอกาสมาจน คนจนก็มีโอกาสเป็นคนรวยได้ ทุกอย่างมันสิ่งอยู่กับเป้สิ่งที่ว่าเราทำความดี อะไรก็ไม่เท่าความดีที่คนเราทำ ค่ะ แบบว่าไงอ่ะ อย่ายึดอะไรเป็นหลักในชีวิตมากว่าเรารวยแล้วเราจะไม่จน ว่าเราเรามีแล้วเราจะต้องมีขึ้นไปอีก มันไม่แน่ไม่นอนหรอกในชีวิตของมนุษย์นะ สิ่งที่มนุษย์ควรทำคือความดีทำให้ดีที่สุด แล้วก็มันสร้างสมบุญบารมี ทำบุญทำทาน ที่พระเจ้าอยู่หัวเราทำอยู่ จ้ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณป้าก็ได้ฝากถึงนะคะว่าไม่ว่าจะรวยหรือจะจนนะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวเองค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าแมวมากๆนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการมาถามคำถามในวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าน้อยค่ะ
ป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุสี่สิบเจ็ดปี
ทำไมป้าถึงมาอยู่ตรงเนี้ย ป้าอยู่ตรงนี้มานานหรือยังอะคะ
อ๋อ ไม่นานหรอก ตอนแรกๆก็อยู่ฝั่งโน้น อยู่อยู่มานานเหมือนกัน
แล้ว
ยี่สิบปีได้
แล้วป้าอยู่ฝั่งนู้นป้าทำอะไร
อ๋อ ก็ขายของมั่งก็ เดินโตเตะโตเตะแถวนั้นแหละ
อ๋อแล้ว
เออ เพราะว่าเราหากินอยู่สนามหลวงมานานแล้วเนาะ เออ สนามหลวงมันก็มีทุกรูปแบบอะมีหลายประเภทอะมีทั้งคนดีคนไม่ดีมันปะปนกันไปอ่ะ
แล้วป้ามีครอบครัวไหมคะครอบครัวของป้า
ทำครอบครัวมีลูกชายสองคน และแฟนก็ สามีเก่าก็ไม่มีแล้วเสียไปแล้ว
อืม
มีสามีใหม่
แล้วลูกป้าเขาไปอยู่ไหน
อ๋อลูกป้าเขาอยู่กับ เป็นเขามีศักดิ์เป็นน้าของป้าอยู่ที่ต่างจังหวัด เออเขาก็ไปเรียนหนังสืออยู่กับน้ากับน้าของป้า
เราเดิมป้าอยู่
บ้านอยู่ยโสธร
อ๋อแล้วป้ามาอยู่ที่กรุงเทพคนเดียวเหรอคะ
ข้าอยู่คนเดียว
อ๋อ
ก็อยู่ไปวันๆไม่มีอะไรดีหรอก
แล้วป้าอยากให้รัฐหรือสังคมหรืออยากให้หน่วยงานหรือรัฐอะไรช่วยอะไรบ้างอะคะ
มันพูดลำบากนะลูกเพราะว่ามองอยู่ทุกวันนี้มันก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะมันมีแต่ถอยหลังลงอ่ะดูบ้านเมืองเราสิการทำมาหากินอ่ะทุกอย่างเลยมันซบเซาลงมากมันหากินลำบากตอนนี้คงจะไม่มีใครช่วยเราได้เพราะว่าเราต้องถีบตัวของเราก่อนเออก่อนที่จะให้ใครเข้ามาช่วยเราต้องเอาตัวรอดก่อนทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนี่อย่างนี้อย่างมาปล่อยพระนั่งปล่อยพระนี่ก็มีได้มั่งไม่ได้มั่งไม่ใช่ว่ามันจะได้ทุกวันบางทีฟุกก็เออสามสี่ร้อยสองสามร้อยเออ บางทีไม่ได้สองสามวันก็ยังมี
แล้วป้าอยากให้สังคมช่วยอะไรหรือป้าอยากได้อะไรไหมคะที่เขา
โอ้ ใน <chuckles> ในชีวิตมัน
สังคมช่วยยากนะหนูไปประชาสงเคราะห์ยังไม่ช่วยเลยอ่ะ
อืมเพราะว่า เขาส่วนมากเขาจะไม่มองเห็นคนชั้นนี้หรอก อยากให้ช่วยแต่ว่าถ้าช่วยได้ก็อยากให้เขาช่วยเหมือนกัน อยากให้ช่วยเขา ให้คนที่ว่าให้การเป็นอยู่มันดีกว่านี้ไง ถ้าหน่วยงานไหนเขาช่วยได้ก็อยากให้ช่วยขึ้นมาบ้างเออคนจะได้ไม่นอนกะเลกะลาดแถวสนามหลวงไม่มันนั่งแบบ กะเลกะลาดขี้เยี่ยวใช่
มันจะได้ดูสวย
จะได้อยู่ แบบมีความสุขอ่ะแบบเป็นระเบียบอีกสักนิดนึงอ่ะเนาะเดี๋ยวนี้มันคนมันหลายรูปแบบอ่ะทั้งคนกินคนนอนมันก็ยังมีอยู่อ่ะ เออ
แล้วป้าอยากได้อะไรมาพัฒนาตัวเองไหมคะแบบว่าอยากได้อยากได้ที่ขายของหรืออะไรที่มันดีกว่านี้
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ อยากจะได้เหมือนกันเลยที่ขายของ แต่ว่าส่วนมากถ้าไปจัดแล้วเราก็ต้องไปเสียเงินเสียอะไรให้เขา เราไม่มีเงินที่จะไปเสียแล้วทุนจะลงทุนขายของยังหายากเลย กินไปวันวันหนึ่ง เออลำบากมากลูก จริง
อยากให้ป้าฝากถึงคนอื่นบ้างอะค่ะว่าอยากให้เขา ทำอะไร
ถ้าพูดถึงว่า ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าคนไหนถ้าเป็นคนต่างจังหวัดนะไม่อยากให้เข้ามาในกรุงเทพหรอกอยากให้อยู่บ้านนอกดีกว่าเออการทำมาหากินอยู่บ้านนอกมันจะดีกว่านะตอนนี้กรุงเทพมันหากินลำบากมันไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วบ้านเมืองเราก็ไม่ปกติเพราะมีแต่คนต่างด้าวเต็มไปหมดเลย มาแย่งอาชีพแย่งการทำงานแล้วก็ พอพอจะพูดไปก็บอกว่าคนไทยขี้เกียจจริงๆคนไทยก็คนคนขยันก็มีคนไม่ขี้เกียจก็มีแต่ว่ามันเลือกไม่ได้ไง บางทีเขาบางคนหลงอยู่ต่างจังหวัดหลงเข้ามากรุงเทพนี่ถ้าใช้ชีวิตที่ผิดมันก็จะผิดตลอดเลยมันจะกลับไป ที่เก่าลำบากมาก ถ้ากลับจะกลับไปอยู่บ้านไม่มีอะไรก็ คนมันก็ไม่อยากอยากจะกลับแล้วอ่ะเพราะว่ามันก็บางครั้งก็เกิดความอายเบื่อหน่ายกับชีวิตไงเพราะมันใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพมานานอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็ลำบาก
ก็คือสรุปว่าอยากป้าอยากให้คนที่เขาอยู่ที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอยากให้เขาอยู่ที่เดิมไปไม่ต้องเข้ามาในกรุงเทพหรอกเพราะว่าอยู่ที่เดิมมันก็มีอยู่มีกินอยู่แล
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ถูกถูกค่ะเออเออป้าคิดอย่างนั้นนะลูกไม่อยากให้เข้ามาหรอกเพราะว่าเข้ามาแล้วมันถ้าถ้าหน่วยงานรัฐถ้าถ้าเขาดีขึ้นนะถ้าพัฒนาอะไรดีขึ้นเออก็เป็นถ้าว่าเข้ามาแล้วมีหลักมีฐานมีการมีงานทำที่ดีเป็นมันเป็นหมอมันก็ไม่ใช่ไม่ต้องมาใช้ชีวิตเร่ร่อนตามในกรุงเทพเนี่ยแบบทุกวันเนี่ยบางคนมาจากต่างจังหวัดอะบางคนมีเงินมีทองมาก็มาหมดที่กรุงเทพพอหมดแล้วก็มาเรี่ยราดนอนกะเลกะลาดกินเหล้าเมายาผู้หญิงก็เป็นกะเลกะลาดไปก็มีเยอะแยะใช้ชีวิตแบบไม่ถูกอ่ะ
้ว
เออถ้าใช้ชีวิตถูกมันก็ดีไป อืมก็อยากจะฝากว่าเออไม่อยากให้เขามาใช้ชีวิตที่ผิดอ่ะ อืมเพราะว่าสนามหลวงนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะจะดีอ่ะ <laughs> ก็รู้ๆอยู่ค่ะอันนี้ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณคุณป้ามากนะคะที่ให้คำถามแล้วก็ให้คำตอบให้หนูไป ทำอะไรที่มัน
ค่ะ การสัมภาษณ์ของเราก็ได้เสร็จสิ้นกันลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของมินกับดิวกันดีกว่าค่ะ ว่าป้ากับคุณลุงเขาได้ฝากความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆอะไรให้กับคนรุ่นหลังกันบ้างค่ะ ดิวคะ ดิวสัมภาษณ์ใครคะ
สัมภาษณ์คุณลุงค่ะ คุณลุงเขามีความต้องการที่ว่าจะให้รัฐหรือว่าผู้ใหญ่ของทางรัฐนะคะ ช่วยของช่วยคุณลุงค่ะ เพราะว่าในสายตาคุณลุงลุงรู้สึกบอกว่า ว่างเปล่ามากเลยค่ะ อยากได้ความช่วยเหลือมากค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับมินล่ะคะ คุณป้าได้ให้ความคิดเห็นหรือฝากข้อคิดอะไร บ้างคะ
อ๋อของมินก็เป็นป้าน้อยนะคะป้าน้อยก็บอกว่าคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเข้ามาในในกรุงเทพหรอกค่ะบางทีเข้ามาอย่างเงี้ยพวกแรงงานต่างด้าวเขาก็มีงานทำกันเยอะแยะเราบางทีเราเข้ามาเราอาจจะไม่มีงานทำก็ได้ค่ะก็อยากให้ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเขามีชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็อยู่ที่ต่างจังหวัดไปเถอะใช่ในกรุงเทพมันไม่แน่นอนหรอกค่ะ
ค่ะสำหรับของดิฉันเองนะคะ ดิฉันก็ได้ไปสัมภาษณ์คุณป้าแมวค่ะ ป้าแมวได้ฝากความคิดเห็นไว้นะคะว่า ไม่ว่าจะรวยหรือจะจนนะคะ เราก็ต้องมีความ ยุติธรรม มีความดีในการดำเนินชีวิตค่ะสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ บทสรุปของเราก็มีอยู่ว่า ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เราก็ต้องตริตองไต่ตองให้ดีนะคะ แล้วก็การที่ทำมีอาชีพของตัวเองนั้นเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ขอแค่เราอยู่บนความยุติธรรมและความซื่อสัตย์ก็พอค่ะ ค่ะ ในโอกาสหน้าถ้าเรามีเรื่องที่น่าสนใจหรือ เป็นเรื่องที่ดีเราจะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
M C T R M U T P, the Faculty of Mass Communication Technology.